พี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นล่าสุดแทบช็อกอุ๋งอิ๋งเกือบโดนของพี่น้องคะมันเกิดอะไรขึ้นเนาะหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะเมื่อคืนเนาะได้ไปฟังคลิปจากช่องทางป๋าโก้ลำเพลินนั่นเองค่ะในการที่นำมาพูดเรื่องราวที่โอ้โหพี่น้องคะใครได้ฟังต่างตกใจใครได้ฟังต่างแบบว่าอุ๋งอิ๋งทำไมแบบเนี่ยเหมือนน้องเป็นเด็กมีของเป็นเด็กมีนั่นมีนี่ที่แบบว่าเหมือนกับมีคนรับกรรมแทนมีคนรับเหมือนกันแบบว่าเหมือนกับการที่เข้าโดนของนะพี่น้องคะมีคนโดนของแทนอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะจนล่าสุดเนาะได้ไปเจอคลิปแล้วก็อยากให้แฟนคลับได้ฟังกันในมุมมองพี่ดาหวันนั่นเองที่ได้ไปรับกระเช้าผลไม้มาจาก FC ท่านหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นประมาณช่วงปีก่อนๆนะคะที่น้องเข้ามาวงการใหม่ๆเนาะคือช่วงนั้นคือเริ่มดังมากๆเลยก็คือแบบโอ้โหแฟนคลับทุกคนต่างรุมล้อมต่างแบบหูจักอุ๋งอิงอ่ะพี่น้องคะเนาะในการที่ว่าเขามาในวงการใหม่ๆแฟนคลับให้การตอบรับดีแล้วก็มีเรื่องที่คาดไม่ฝันเกิดขึ้นนั่นเองก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนนะคะคงเห็นกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ที่เป็นประเด็นนั่นเองค่ะหรือว่าใครดูแล้วก็สามารถดูอีกครั้งได้สำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็ขออนุญาตคลิปนะคะจากทางปาโกรำเพลินนะคะพี่น้องคะในการที่เอามาเว้าในเรื่องราวนี้ให้เราได้ฟังกันและก็ ให้เราได้รู้ว่าโอ้โห คนแบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยอันนี้คือมาฟังนะคะจากปากของทางพี่ดาวันเนาะที่ได้เหมือนกับว่าโดนแท่นนอกประมาณนี้นะคะพี่น้องคะมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปช่วงนี้เนาะ
บ้านได้ไปใส่ค่ะ
เออใช่ไหม
แม่นค่ะคือ มีทุกคนถามหาอยู่
อืม
แต่ว่าอยู่สาวหน่อยคือ
โอ้
ค่ะ
มา
พูดถึงคนนี่
นี่
ซึ่งแม่ค้าเนี่ยคนกับหัวหูจากว่าอยู่สาวหน่อยจริงๆนะคะ
อืมอืม
ก็เลยบ้านนี้ขึ้นวงไหนเลย
อืม
อืม
เพิ่นก็ถามว่าสิไปบ่มาเลี้ยงนี่วะ
อืม
สิไปรวมจอยอยุค่ะอะไรวะ
ใกล้บ้านมาเลย
2 โลหรือ3 โลนี่แหละค่ะแต่ว่าพูดถึงว่ามาทำงานอยู่กับพี่ที่เป็นหลานเจ้าภาพอยู่นี่
อืมอืม
เป็นออแกไนอยู่นี่ค่ะ
พอกำลังจะคุยเรื่อง
กำลังคุยเอาต่อเดี๋ยวตัวจริงมาแล้วนี่คือพี่น้องเอา
ตอนนั้นเลย
เออเอา
ตอนที่ป่วย
อ่า
เออได้เนาะดาหวันเนาะ
นี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงเอาพอที่ต่อเดี๋ยวมันสิเบิดคลิปก่อน เป็นความจริงอีหลีติ
นี่แหละ เป็นความจริงดิถามเจ้าตัวนี้ก็ได้
เนี่ย
พ่อกินแล้วปุ๊บ สวมขึ้นเลยลงนะ
แม่นค่ะ
เยี่ยวแตกเข้าไปดีเลย
เรื่องจริง
เนี่ยพูดถึงว่าเพราะที่กินตรงนั้นคือเพราะขึ้นตะลุก
ลูกรู้สึกเลย
ขึ้นตะลุกปุ๊บมันแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลย
เออน่ะ
ยืนเงียว
นี่ครับตัวจริงมายืนยันเลย
เงียวแบบ
นี่เราเป็นต้น
อยู่โรงเรียนสังขะนะพอเนาะแม่น
แม่น
โอ้
อยู่โรงเรียนสังขะแล้วเงียวแบบเงียวพวกหูเลี้ยงอย่างจนลงมา แล้ววันนั้นฝนตกจำได้ว่าฝนตกแล้วก็เขายกเลิก
อืม
ยกเลิกแล้ว รู้สึกว่ายกเลิกแล้วขี่รถมาก็ไม่รู้คือแบบว่า คือไม่รู้สติ บอกตรงเลยว่าไม่รู้สติคือขับรถมาซื่อ
ไม่รู้ตัวเองบอก
ไม่รู้ตัวเลย
เนี่ยค่ะ
อืม
ดีที่ว่าสังขะมา
เส้น
มาเล่นอยู่
เป็นเรา
นางรองร้อยแค่135 โลมันบ่ไกลหรอกพ่อมันก็ยังคุมสติมาได้อยู่ พอมาหอดนางรองปุ๊บหอดรีสอร์ทปุ๊บ กระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือหายแบบปุ้งหมดโต
อืม
ทั้งที่ว่าเราเปิด GPS มาอยู่ในพอมาหอดหน้ารีสอร์ทปุ๊บ แล้วก็คือหายไปไหนบ่ฮู้จนมาบ้านจนกลับมาบ้านจนมาซื้อโทรศัพท์ใหม่
อืม
เพราะ มันเหมือนแบบ พูดถึงว่ามันก็ยอบคล้ายๆว่าคล้ายอ่อเนี่ยหรืออย่างแรกประมาณนี้เป็นความเชื่อ
อืม อืม
ที่สัมผัสไม่ได้และสัมผัสได้จริงๆนะคะ
สาเหตุก็คือ
เอาสิ
สาเหตุก็คือกิ
งานกิน
นผลไม้ที่เขามาฝากอีหลาแม่นบ่
เอาสิพ่อถามคนที่เอามาฝากนี่
อืม
ด่าผู้จักบ่
คนที่เอามาฝากหลาผู้หมดจากแต่ว่าพูดถึงว่าตอนนั้นณ
อืม
เขาเอามาให้
ตอนนั้น ใช่
ใครเอา
ตอนนั้นปุ๊บ ที่แรกคุณจะมาฝากไว้รถประยุทธ์
อืมอืม
บัดนี้ประยุทธ์บ่ว่างแบบว่าไอ้เก็บรถอยู่นะคะ
อืม
บัดนี้หนูก็กำลังเก็บรถอยู่ข้างหลังเพื่อเคลียร์หม่องเจ้าของนาง
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็เลยวาง เอาฝากให้อีหลาอุ๋งอิ๋งแน่
อ่า
เป็นองุ่นสีแดง
เออ
นี่
โลหนึ่งองุ่นสีเขียวโลหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
เออ
บัดนี้พอให้ปุ๊บบัดนี้มันสิมีแค่ว่าหน่วยมันเหี่ยเนาะ
อืมอืม
อืม
หน่วยเหี่ยออกจากตะกร้านะคะหนูก็
เออ
อืม
เลยหยิบออกมาหนู
เลยอยากซิม
อืม
ก็เลยจิ้มมึง
อืม
นั่นแหละ หนูก็เลยคิดว่า ถ้าหนูบ่กินมื้อนั้นถ้าอุ๋งอิ๋งกินสิเป็นจังได
อื
อืม
ม
แล้วคนที่เอามาให้คือเป็นผู้หญิง
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงแล้วรีบด้วย
รีบ
เอาไว้แบบว่า
ให้น้องนี้
เอาไว้แบบว่า
แสดงว่ารีบจากมา
ฝากให้น้องอุ๋งอิ๋งแน่บ่ได้อยู่เด้อเฝ้าแบบเฝ้าลุกลี้ลุกลนจังซี่ล่ะพ่อ
อืม ฟ้าหลาย ส่งคือสีฟ้าหลายๆเลย
แม่นค่ะเพราะจะกินไปปุ๊บประมาณกินหลังจากกินไปประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่ง
อืม
บัดนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวพอจะไปกินก๋วยเตี๋ยวสิกินบ่ได้เลยก๋วยเตี๋ยววินหัวแบบคล้ายๆวินมึนขึ้นนะพ่อคือจังว่าจะเป็นไข้นะพ่อ
อืม
พอไปกินก๋วยเตี๋ยวปุ๊บไปกินกับพี่แก้มแต่ว่ากินแต่ของกินบ่ได้ไปนั่งเบิ่งเพิ่นกิน บัดนี้วินย่างกลับมารถ ย่างกลับมารถปุ๊บ หัวมันจังว่าสิบ่ไหวแต่งตัวตลกเลยเด้พ่อแต่งตัวตลกแบบเต็มยศแล้วนะ
อืม เต็มยศแล้วเออ
คือจังสิบ่ไหวแท้นอนก่อนงีบก่อน
เออ
จนเย็บปวง ตะเกานะเย็บปวงจนได้มาปลุกขึ้นตลกว่าขึ้นตลกปุ๊บขึ้นไปแล้วก็คือไปเหี่ยวแบบเหี่ยวออกเลยบ่หูตัวอย่าง
เออ
พอเหี่ยวเสร็จปุ๊บพอเล่นตลกลงมาก็มานอนนอนจนว่าฝนตกจนว่างานยกเลิกมันนั่นน่ะ
อืม
ฝนตกจนแบบบ่หูจนเปียกเบิดจนโตเปียกเบิด
อืมอืม
บัดนี้แล้วบัดนี้ลุง มีลุงนภาบอกว่าตื่นตื่นตื่นงานยกเลิกแล้วจังซี่นะค่ะจนบ่หูอีหยังเลยบ่หูอีหยัง
อืม จะกินไปกับลุงนภาเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นโซเฟอร์รถพร้อมขับรถพร้อม
แม่นค่ะ ทุกมื้อนี้หนูก็ยังถามเจ้าของว่าเป็นอีหยังสินะ
กินจักหน่วยกินของ
โอ้แต่ตอนนี้ก็ยังมี
คะ กินหน่วยเดียวพอกินหน่วยเดียวเท่านั้น
อืม
ทุกมื้อนี่เห็นเวทีนี่เป็นจังไดอยากขึ้นบ่หรือจังได
ทุกมื้อนี่ถามว่าหักบ่หักเวทีเห็น
อืมอืม
อยากขึ้นอยู่
อืม
เพราะว่าเจ้าของขึ้นตั้งแต่ไม่มีชื่อเสียง จนเจ้าของมีชื่อเสียงแล้ว
อืมอืม
ยังสี่นะคะถามว่าอยากไปขึ้นหมองอื่นบ่
อืมอืม
ถามว่าเขาเคยเกิดอยู่นี่เกิดอยู่สาวน้อยเขาก็อยาก
อยากขึ้น
อยู่สาวน้อยยังสี่นะคะ
เออ
พูดถึงว่าเขาก็อยากอยู่สาวน้อย
พี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องราวที่ว่าเพียงแค่กินหน่วยเดียวเกิดอาการแบบโอ้โหกระวนกระวายเนาะคือจังเพิ่นบาแหละกะขนาดแบบถ้าบังเอิญแบบถ้าน้องไปกินน่ะแล้วกิน2 3 4 5 6ลูกสิบ่หนักบ่พี่น้องอะสำหรับอาการที่ว่าโดนนั่นเองเนาะแล้วแฟนคลับบางคนแบบเชื่อมากว่าโอ๊ยนี่แหละเหมือนกับว่ามีคนมาโดนแทนน้องรับกรรมรับผลแทนน้องที่จะมี FC บางคนที่แบบว่าเหมือนกับ มันหลายคนนะพี่น้องในการแบบว่าใส่ร้ายป้ายสีให้เขาแบบเกิดอาการแบบ อย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายโอ้โหพี่น้องเยอะแล้วแฟนคลับบางคนแบบว่า หลายคนก็ พูดบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแล้วก็เรื่องนี้นะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเป็นอย่างมากแล้วก็คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์กับด้วยคำที่สุภาพนะว่าทั้งหมดที่เรานำพูดในครั้งนี้นะคะอ้างอิงก็คือมาจากนี่เลยค่ะทางปาโก้เนาะปาโก้นะคะพี่น้องที่เพิ่นเดี๋ยวมาเว้าในเรื่องเล่าวนี้เขาได้เห็นการสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมาเนาะณตอนนี้คือคนดู ประมาณ 50,000 กว่าแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับบางคนก็ยังไม่ได้ดูก็มาดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะสำหรับเรื่องราวที่อาจจะเป็นเรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่าที่โอเคบางคนก็แบบอึ้งในจุดนี้บางคนก็ไม่โอเคไม่เข้าใจไม่เชื่อก็แล้วแต่บุคคลที่เพิ่นบอเชื่อกันละกันพี่น้องคะแล้วไม่บังคับเนาะถือว่าเรื่องราวนี้คือเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันสำหรับเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ค่ะก็มีเรื่องราวเพียงนี้ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้กลับไปก่อนค่ะ